SME รับสิทธิพิเศษกับแต้มต่อในการเข้าถึงการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ ด้วยการขึ้นทะเบียนในระบบ THAI SME-GP ได้ด้วยตนเอง ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท THAI SME-GP ดอท คอม เพียงกรอกรายละเอียดให้ครบถ้วน ได้แก่ ข้อมูลผู้ประกอบการ ข้อมูลสินค้าและบริการ หลังจากกรอกข้อมูลขึ้นทะเบียนสำเร็จ รอผลการพิจารณาภายใน เจ็ดถึงสิบสี่ วัน จากนั้นเข้าไปดาวน์โหลดหนังสือรับรองการขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท THAI SME-GP ดอท คอม เพียงเท่านี้โอกาสในการเข้าถึงตลาดงานจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป THAI SME-GP รัฐพร้อมซื้อ SME พร้อมขาย ลงทะเบียนได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท THAI SME-GP ดอท คอม หรือติดต่อที่ สสว Call Center หนึ่งสามศูนย์หนึ่ง กด หนึ่ง